แม่อิ๋มพากิน
จะพามาชมสวนผักเศรษฐกิจพอเพียงจ้ามื้อนี้ อยู่เรือนพ่อจ้ามื้อนี้ ปลูกผักหลายอย่างจ้า ก็มีอันงามอันบ่งามเนาะจ้ะ ปลูกธรรมชาติของเรานี่จ้ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะ มันก็จะมีต้นที่สมบูรณ์แล้วก็ต้นบ่สมบูรณ์เนาะจ้ะ มีตะไคร้ที่เราใช้คุมื้อคุมื้อเนาะจ้ะ แล้วก็มีนี่ล่ะผักพื้นบ้านของเรานี่ล่ะ มีหลายอย่าง มีขิง มีผักสะแงะเนาะจ้ะ เขาเอิ้นคือกันบ่ บ้านหนูเอิ้นผักสะแงะเด้อจ้ะ แล้วก็มีนี่ล่ะ มีขิงน้อยจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นผักหอมป้อมจ้ะ เพิ่งปลูกเนาะ เพิ่นก็เริ่มป่งแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นต้นหางผักของเรานี่ล่ะจ้ะ ปลูกใส่กระถางเนาะ เอาไว้ใช้อยู่ใช้กินแต่ละมื้อไปจ้ะ แล้วก็มีผักแพวจ้ะ ผักแพวก็จะมีอันเหลืองอันเขียวจ้ะ <laughs> มีอันงามอันขี้ร้ายจ้ะ แล้วก็มีผักกาดขะจ้อนจ้ะ ผักกาดเนาะ เขาเอิ้นผักกาดหยัง ผักกาดดอกเหลืองๆ นี่ล่ะจ้ะ มีผักอีตู่แหน่หน่อยหนึ่ง แล้วก็มีผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาวก็จะเหลืองแหน่หน่อยหนึ่ง แล้วก็มีอันเขียวอันเหลืองสมกันเนาะจ้ะ ปลูกธรรมชาติของเรานี่ล่ะจ้ะ รดน้ำซื่อๆ เนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกธรรมดานี่ล่ะจ้ะ อันนี้เป็นต้นผักปังจ้ะ แล้วก็มีใบมะระขี้นกแหน่หน่อยหนึ่งจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ช่องแม่อิ๋มพากินมาแล้วจ้า มื้อนี้เฮามีตำข้าวปุ้นถาดบักใหญ่เลยจ้า มื้อนี้แล้วก็มีนี่ ไก่ป๊อบจ้า
แล้วก็มีกะปูตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
จ้า มี นี่มีกะปูเนาะ
แล้วก็มีกุ้ง
มีกุ้งพร้อม ตำกุ้ง กุ้งใส่น้ำ
อย่าเพิ่งกิน
มีผักไอ้ อันนี้เป็นผักชีลาวจ้ะแล้วก็มีหมักถั่วจ้ะผักกับแล้วก็มี
แตงกวา
นี่มะระขี้นกจ้ะสิอยู่ไอ้เทิงๆเนาะบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวไว้ทางนี้นำ ให้พี่น้องได้เห็นนำ กินเลยลูกกินเลย
เผ็ดนะ
กุ้งก็สิอยู่ทั้งเทิงหลาย
บ่เอา
เผ็ดเหรอ
นี่จะกินกับกุ้งจ้ะ
อ่ะ
มาจ้ะ
มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าตอนเที่ยงๆนี่เส้นข้าวปุ้น
ค่ะ เอา มันจะมาแซ่บ
เหนียวคือเก่า ตำแต่ข้าวปุ้นจ้ะมื้อนี้สูตรเด็กน้อยก็บ่ได้ตำเผ็ดปานใดจ้ะ
ๆมันเผ็ดบ่เนี่ย
เออ
มาเผ็ดบ่
มากับจีโน่กับพี่โมจิเหมือนเดิมจ้ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อ
อืม
อร่อย
แซ่บครับพี่น้อง
มีหมักแตงพร้อมแต่ว่าบ่ได้เอาเข้าอันพระถาดมันหล่นพระถาด
แม่ไอ้จังสี่บ่
มันต้องเอ็ดทางสั่งกันจ้ะกินเลย
แม่
อันนี้ไม่ชีสของค่ะ
มันขอจังสี่ได้
ขอใส่มือคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ก่อนไหนจังสี่นี่ เตรียมครับ มาเอาสอมนี้ด้วย
ตำใส่กุ้งลวกมื้อนี้เล็กน้อยกินนำ ก็เลยได้ลวก ให้มันสุกก่อนจ้ะเล็กน้อยกินนำเนาะ
เส้นข้าวปุ้นยาวยาว ป๊าดพี่น้อง
กลับมาละเหมือนเดิม
บัง
กินได้อยู่ใช่ไหมไม่เผ็ดใช่ไหม
อืม อืม อร่อยนะ หวานมัน นั่งดีๆหล่นไง ทำไมเส้นมัน
ตำข้าวปุ้นถาดบ้างไงพี่น้อง
แม่บ่มีผักกินอันนี้ใช่ไหม
กินอยู่ครับ
กิน เอา ก็ได้ พันกับกุ้งของเฮา ว้าว นี่จ้า แซ่บๆน้ำกันจ้ะ
เอ้า ก็ตกปกลงอย่างที่นั้น ถาดใหญ่ก็ยังเต็มพระถาดพี่น้อง โอ้ยเลยติดมือข่อย
อืม
กิน3คนก็สิเครื่องๆในจังหน่อยแต่ว่าก็แซ่บคือเก่า
แม่ แม่ครับ
ค่ะ
มื้อน่ะไปถ่ายบรรยากาศวัดเริ่มมีน้ำตกนำ
อร่อยพี่เจโน่เอาไหมตำ ไม่เผ็ดเอาไหม
มันเผ็ดนะเรากินไม่ได้
ไม่เผ็ดเอาเลย
มากินละชิมบ่ เฮ้ยไอ้เจ้าสีขึ้นไหนปะชิมบ่ครับ กินบ่ได้มันขม
มะระขี้นกมันขมลูก
เอามากินบ่ได้บ่
ครับ
โอ้
หนังแห้งปาก บอก ทำไมเสียงขอบปุ่น
แซ่บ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 เยี่ยมเยี่ยม
อร่อย
อร่อย
ช่วงสิหิวข้าวแห้งแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ไก่ป๊อบ
ของไอ้โม่สองอันบอก เอาเขาจะได้กินอันเดียวสั่น
นี่เบิ้งคำยังไง
มันเขาแม่เราเขาได้กินอันเดียวอ่ะ
อันนี้ก็ไก่ป๊อบแต่ว่าเอาใส่ถาดบ่ได้เอาไว้อยู่ข้างนอก
ขอแน่
เอาคนละไม้กับพี่โมอ่ะพี่โมเอาไหมพี่โมไม่เอา
ไอ้โม่อันนั้นของแม่
เอาไว้ตรงนี้แหละ
กินได้ดีกว่าตอนแล้วครับ
น้ำมันหงอยู่ข้างหน้าเบิด
เติมอีกแน่ซอสอ่ะ
พี่โมเดินไปเอาไอ้ช้อนให้แม่หน่อยไปอยู่ตรงนี้นะ
แม่ซื้อจะเอาซอส บนนี้
ผักชี ผักชีกับ ไก่ป๊อบทับอยู่ มาแซ่บๆนำกันได้จ้าพี่น้อง
อ่ะ
นี่คำใหญ่ๆเลย
ขอในเดอร์โม่
อร่อย กินกับผักด้วย กับปูเอามาไว้ข้างหน้ามึง
บอกเลยว่ามันเผ็ดเอมูนำปลาเด็กแล้ว เบิ่งแม่ครับ หิวข้าวแห้งครับพี่น้อง
อ๋ออีแม่หิวข้าวแห้ง คนว่าอีแม่จะคงจะหิวข้าวแห้งของเรา
สงสัยแต่ว่าอย่าง
มันหลักกับทั้งหยาบทั้งขม
โอ้ย
ไอ้ป๊อป
เดี๋ยว แม่เมื่อไหร่จะตำหาหม้อเผ็ดหลายเด้อ
ครับ ใส่กับมะระ เอามะระห่อเบิ่งพี่น้อง
กินกับอันนี้นำ
เอากุ้งก็อยากเข้านำ เด็ดหางมันออกก่อน ตรงนี้ คำยังไงมั้ยพี่น้อง
อุ้ย แม่ไปเอาน้ำ แม่เพิ่งจบคลิปเด้อ
ครับบ้านเบิด
แซ่บบ่แม่ การปู กินน้ำเป็นบักฮุง
อันนี้กระทับอยู่ พักก่อน
มันบ่ค่อยทนบันไดกับปู
ข้ามบักไงพี่น้อง
นั่งลงนั่งลง แม่นั่งไว้ตรงไหนอ่ะ หา เอาไว้เลยอะ แต่ว่ามันเฮีย
มันจะหกมันจะหก
อืม กุ้ง
ไก่กับไม้บักไง ไก่ป๊อบ อร่อย
กุ้งป้าดตัวใหญ่มาก
กุ้ง กุ้งกับ ลวก สะดุ้งแล้ว
บังปากไอโมครับ แต่หัว
ตำกับบ่ค่อยเผ็ดปานใดดอกพี่น้องสีสันก็เป็นซ้ำนี่เล็กน้อยกินน้ำเนาะ
อย่าเพิ่งจบคลิปเด้อ แม่อย่าเพิ่งจบคลิปเด้อครับ เอ๊ะอันนี้บ่แสบบ่แม่ บ่แสบอ่ะ ถ้าแม่กินกว่าอันนั้นนะ
เอาอันนี้ไหม
ฮะ เอา
น้ำหงอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวขอไปเงากันเด้อปวดเงา
มีกระปูพร้อมพี่น้องตัวบักไง มักแห้งกระปู กระปูเพิ่น ไก่ป๊อบ
ออกไปก่อนก็ได้ปะ ข้อสำหรับแม่เวลาขอจบคลิปนะแม่เด้อ
ครับ ครับครับ อิ่มแล้วนะ
ขอกินน้ำ ให้แม่กิน
เดี๋ยวเรียก
นี่อิ่ม
อันนี้มันก็กินนั่งกิน นั่งลง
อืม
อร่อยเหมือนเดิม มึงเนี่ยใหม่บ้ากไงน่ะ กินแก้เผ็ด เอาเด้อ มื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดคลิปหยังกับ กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ
อืมพอกินครับ
เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แม่นบ่
แม่ โอ้
อิหยัง ทำข้าวปุ้น
เนี่ย
อย่าไปทำอย่างนั้น ทำงานดีๆ
จังเลยมันก็ตลกดอก เอาสองมาแล้ว
เพิ่นนั่นไปแล้ว ปวดเหี่ยวเพิ่นว่า อร่อย
เฮ้ยแม่นี่แม่
อะไร
มันแอบ
บ่แม่นแอบแม่เอาไว้นี่อยู่แล้ว
แม่ บักหุ่งบ่ล่ะ
ปลาหมึก
เอ้ยไม่ใช่
ข้าวปุ้นเบิด
ตำข้าวปุ้นบ่แล้ว
น้ำกุ้ง
บอกอะไรนะ
จ้าช่องแม่อิ๋มพากินกับพามากินตำข้าวปุ้นเนาะจ้านัวๆแซ่บๆมื้อนี้จ้ากับลูกสาวลูกชายจ้ามื้อนี้ก็เพิ่นก็ อันอิ่มแล้วเพิ่นก็เลยออกกล้องแล้วพี่น้องจ้าเพิ่นก็บ่ได้มาลาพี่ลาน้องเลยจ้าก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ามื้อนี้เฮาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าคันถูกใจคลิปนี้ด้วยจ้านี่ตำ ข้าวปุ้นถาดบักใหญ่เลยจ้านี่กินกับเบิดเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ตำมาหลายเนาะก็ตำมาส่ำนี้ล่ะสิพอกินเบิดจ้า ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อให้เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พวกเราได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า